สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ ในรายการ
เที่ยวไทยสไตล์ครูวิทย์วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะส้มโอ
ครูวิทย์ ค่ะวันนี้นะคะเราพามาเที่ยวที่จังหวัดสงขลานะคะ
สงขลาฮาโร่ยไหมคะ
ค่ะสงขลาด้วยนะคะ ค่ะวันนี้เราจะพาไปเที่ยวช็อปชิมที่ไหน เดี๋ยวไปติดตามกันนะคะ
แต่ก่อนจะไปชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ
กด subscribe อ่าวันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวที่ไหน เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
ไปเลย นี่นะคะเราอยู่กันที่แรกแล้วนะคะ ซึ่งถือว่าจุดนี้เนี่ยเป็นจุดสำคัญ หรือว่าเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดสงขลาเลยนะคะเขามีความเชื่อกันว่าถ้าใครมาสงขลาแต่ยังไม่ได้มาที่นี่เนี่ยก็คือยังมาไม่ถึงสงขลานั่นเอง ที่นี่คือที่ไหนคะส้มโอ
จุดชมวิวนางเงือกแหลมสมิหลาค่ะ ค่ะวันนี้นะคะพวกเราจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆที่นี่กันนะคะว่าจะสวยงามแล้วก็น่ามาเที่ยวขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ ทะเลน้ำใสมากเลยส้มโอ
เอ๊ะ
มาเล่นน้ำด้วยกันค่ะ
เอ๊ะแต่ทำไมน้ำทะเลมันถึงเป็นริ้วแบบนี้นะ แบม
คลื่นเหรอ
อืมทำไมคลื่นมันเป็นริ้วแบบนี้อ่ะ
โอ้นั่นสิ เฮ้ยเราเอาโทรศัพท์มาเดี๋ยวเรา search หาดูดีกว่า
เออเสื้อเดียวเราอยากรู้เหมือนกัน
เฮ้ยนี่ไงส้มโอมันมีคลิปอธิบายอยู่ว่าทำไมคลื่นมันเป็นริ้ว
เราไปเปิดดูกันเลยดีกว่า
ๆ โอเคเดี๋ยวเราเปิดดูก่อน
อ่าโดยคลื่นด้านหลังของดิฉันนะคะ ก็หมายถึงคลื่นที่มีลักษณะของการถูกรบกวนที่มีการแผ่กระจายออกไปนะคะ โดยจะมีการเคลื่อนที่ค่ะ ในลักษณะของการเคลื่อนที่นะคะ ก็จะเป็นการกระเพื่อมหรือว่าการกวัดแกว่งนั่นเองค่ะ และก็จะมีการส่งถ่ายพลังงานไปด้วยนะคะ ลักษณะของคลื่นนะคะ เราเนี่ยจะสามารถระบุได้จากสันคลื่นนะคะ นั่นก็คือส่วนที่สูงที่สุด และท้องคลื่นก็คือส่วนที่ต่ำที่สุดค่ะ โดยคลื่นนะคะที่มีการตั้งฉากกับทิศทางการเดินคลื่นนะคะ เราก็จะเรียกว่าคลื่นตามขวาง ส่วนคลื่นที่ขนานกับทิศทางการเดินคลื่นนะคะ เราก็จะเรียกว่าคลื่นตามยาวค่ะ โดยคลื่นที่เราเห็นจากด้านหลังนะคะ นั่นก็คือคลื่นกลค่ะ คลื่นกลนะคะ ก็คือคลื่นที่ส่งถ่ายพลังงานนะคะ จากจุดหนึ่งในจุดหนึ่งโดยอาศัยตัวกลางค่ะ นอกจากจะเป็นคลื่นในน้ำทะเลแล้วนะคะ ก็ยังมีคลื่นในเส้นเชือกและคลื่นเสียงด้วยค่ะ ซึ่งคลื่นทั้งสองนี้นะคะ ก็เป็นคลื่นกลอีกเช่นกันค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
เก็ตแล้ว อ่า ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่แลนด์มาร์คจุดที่
ที่สองนะคะ
สองนะคะ ก็คือตรงนี้ก็คือที่ไหนคะพี่ส้มโอ
จุดชมวิวเขาตังกวน
เยอะจ้ะ เมื่อกี้แต่ว่าเราไม่ได้เดินมานะคะ เราเราขึ้นลิฟต์มาสามสิบบาท
ใช่ <laughs>
อืม
เราเดินทางขึ้นมากับลิฟต์นะคะ ไม่ต้องเหนื่อย
ใช่
ไม่ต้องเหนื่อยนะคะ
แล้วพี่สมโอสงสัยไหมคะว่าทำไมลิฟต์เนี่ย เมื่อกี้อ่ะคือที่พี่แอมเห็นเนี่ย คือมันมีอะไรสลิงคือใช
มันมีสลิงใช่ไหมดึง่เราขึ้นมา
ใช่ แล้วมันทำงานยังไงอ่ะ
อืม มันทำงานยังไงอ่ะ
เออ งั้นลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมดีกว่าไหม
โอเค
โอเค ไปดูกันเลย
ค่ะ หลักการทำงานของลิฟต์ในการขึ้นเขาตังกวนครั้งนี้นะคะ จะใช้หลักการทำงานของเครื่องกลอย่างง่ายนั่นเองค่ะ โดยในการขึ้นลิฟต์นะคะ จะใช้รอก ซึ่งรอกนะคะจะเป็นตัวผ่อนแรงในการขึ้นลิฟต์ครั้งนี้ ตัวผ่อนแรงก็คือ อ่าตัวที่ ในการทำงานของระบบอะค่ะ แรงที่ทำในระบบจะน้อยกว่าแรงที่กระทำโดยตรง ซึ่งเป็นปริมาณหนึ่งในทางฟิสิกส์ ซึ่งอัตราส่วนระหว่างสองแรงนี้นะคะ จะเรียกว่าข้อได้เปรียบเชิงกล ในการเคลื่อนที่ของลิฟต์จากตีนเขาขึ้นสู่ยอดเขา หรือจากยอดเขาลงสู่ตีนเขา จะอาศัยหลักการทำงานของรอก ซึ่งสายสลิงจะเคลื่อนที่ผ่านจุดหมุนของรอก ทำให้รอกนั้นเคลื่อนที่ได้อย่างเป็นระบบ และก็ยังอาศัย แรงตึงของสายสลิงทำให้ลิฟต์สามารถเคลื่อนที่จาก ตีนเขาขึ้นสู่ยอดเขาได้อีกด้วยค่ะ
อ๋อ การทำงานของลิฟต์มันเป็นแบบนี้นี่เองค่ะพี่แบม
ใช่แล้วค่ะ เก็ตเลย สำหรับที่นี่นะคะก็คือจุดที่สามของวันนี้นะคะ ที่นี่ก็คือการคมนาคมขนส่งที่สำคัญของจังหวัดสงขลาที่นี่คือที่ไหนคะส้มโอ
คือแพขนานยนต์นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งแพขนานยนต์นี้นะคะก็จะ ข้ามฟากระหว่างอำเภอเมืองสงขลากับ
อำเภอสิงหานคร
อำเภอสิงหนครนะคะ
หุยส้มโอ แต่ว่าในแพขนานยนต์เนี่ยมันมีทั้งรถยนต์แล้วก็มีรถจักรยานยนต์มันมีน้ำหนักหลายตันนี่ทำไมมันถึงเล่นได้ล่ะ
นั่นสินะทำไมมันถึงลอยน้ำได้กัน
เออไปเราไปถามใครดี
เอ อุ้ย มีคุณป้านั่งอยู่ริมทะเลเราไปถามคุณป้าคนนั้นกันดีกว่า
อุ้ย มีคนป้าคนนั้นนั่งอยู่ไปเลย
การที่แพสามารถลอยน้ำและก็สามารถรับน้ำหนักของรถที่เราเห็นได้นั้นนะคะ ก็เป็นเพราะว่าลักษณะของใต้ท้องแพเนี่ยจะมีลักษณะเป็นช่องว่างทำให้แพมีลักมีปริมาตรเพิ่มมากขึ้น แล้วทำให้มีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำให้เรานึกถึงขวดน้ำเปล่าที่มีฝาปิดอยู่ เมื่อลอยเมื่อโยนลงไปในน้ำก็จะลอยถูกไหมคะ แพก็จะมีลักษณะเช่นเดียวกัน และก็ที่สำคัญเมื่อแพอยู่ในน้ำนะคะ น้ำเนี่ยจะมีแรงดันให้แพลอยตัวสูงขึ้น หรือที่เราเรียกแรงนี้ว่าแรงพยุงนั่นเอง ซึ่งแรงพยุงนะคะจะขึ้นอยู่กับปริมาณของน้ำที่แพเนี่ยถูกแทนที่ ยิ่งแพ มีพื้นที่สัมผัสน้ำมากเท่าไหร่ แรงพยุงก็จะเพิ่มขึ้นมากขึ้นทำให้แพลอยตัวอยู่ในน้ำและก็สามารถบรรทุกรถข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งได้โดยที่ไม่จมนั่นเองค่ะ
อ๋อ ที่แพลอยน้ำได้ มันมีเหตุผลแบบนี้นี่เอง
เก็ตแล้ว
เฮ้ยวันนี้เราก็ไปมาหลายที่เลย
เหนื่อยไหม
เหนื่อยมากอากาศก็ร้อนแบบรู้สึกเวียนหัวมากเลยอยากกินอะไรเปรี้ยวๆอ่ะแบม
โอ้ยแต่ว่าที่นี่คือเราอยู่ที่สวนผลไม้นะส้มโอเดี๋ยวเราหาดูก่อนดีกว่าว่าตรงไหนมีต้นมะม่วงอีกบ้าง
เอ
หมุนดูหมุนดูคุณผู้ชมจะได้เห็นด้วย
เฮ้ย นู่นไงต้นมะม่วง
เฮ้ยนี่ไงต้นมะม่วงจริงๆด้วย
อุ้ยมีคนมีคนสอยอยู่พอดีเลยเราไปขอให้เขาสอยให้สักลูกดีกว่า
เฮ้ยส้ม ได้ได้พี่คะขอลูกม่วงให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
เอาเท่าไหร่คะ
เอาทั้งหมดต้นเลย
เอาทั้งหมดต้นนะคะ
ใช่
งั้นรอแป๊บเดียวนะคะ เดี๋ยวพี่จะข่อยให้ค่ะ
ได้ค่ะ ได้ มันไม่ลงอ่ะพี่
ต้องใช้ความพยายาม
โอ้ยส้มโอทำไมเมื่อกี้มะม่วงมันตกลงพื้นอ่ะ
เออแล้วทำไมมันต้องตกลงพื้นทำไมมันไม่ลอยขึ้นบนฟ้า
คุณผู้ชมรู้ไหมคะ ถ้าไม่รู้เราไปดูคำตอบกันไหม
เราไปดูคำตอบพร้อมกันเลยค่ะ
ไปเลย
การที่มะม่วงร่วงลงสู่พื้นดินนั้น เป็นเพราะว่ามีแรงโน้มถ่วงของโลกและแรงดึงดูดของโลกนั้นมากระทำซึ่งแรงโน้มถ่วงของโลกจะดึงดูดให้วัตถุต่างๆ ที่อยู่บนโลกนั้นร่วงลงสู่พื้นดินมะม่วงก็เลยร่วงลงสู่พื้นดินนั่นเองอ่าแล้วสงสัยหรือไม่ว่า จากการที่มะม่วงร่วงร่วงลงสู่พื้นนั้น มีพลังงานอะไรมาเกี่ยวข้องบ้าง และพลังงานอีกอย่างหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการตกของมะม่วงนั้น ก็คือพลังงานศักย์โน้มถ่วง โดยพลังงานศักย์โน้มถ่วง หมายความว่าพลังงานที่สะสมอยู่ในวัตถุในขณะที่วัตถุอยู่ที่สูง พร้อมที่จะไหลลงสู่ที่ต่ำกว่า โดยพลังงานศักย์โน้มถ่วงนะคะ จะเกิดจากแรงดึงดูดของโลกดังที่กล่าวไปข้างต้น โดยพพลังงานศักย์โน้มถ่วงจะเป็นปริมาณสเกลาร์ซึ่งถ้าพลังงานศักย์โน้มถ่วงจะมีค่ามากหรือน้อยนั้น จะขึ้นอยู่กับมวลของวัตถุและความสูงในแนวดิ่ง ถ้าวัตถุนั้นมีมวลของวัตถุมาก และมีความสูงจากระดับอ้างอิงมาก วัตถุนั้นก็จะมีค่าพลังงานศักย์มากด้วยเช่นกันค่ะ
อ่าวันนี้เราก็ได้รู้กันแล้วนะคะว่าทำไมมะม่วงจึงตกลงสู่พื้นนะคะ
ใช่แล้ว
อ่ามีพลังงานอะไรมาเกี่ยวข้องบ้าง
ค่ะ แล้วนอกจากที่เราพามาชิมมะม่วงเนี่ย คือสถานที่อื่นเนี่ยเราก็พาทุกคนเนี่ยไปทั้งตะเวนเที่ยว
ใช
หลายที่มากๆนะคะ
่
ทั้งที่เป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดสงขลานะคะ หลายที่เลยอ่า อี พี หน้านะคะ เราสองคนจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหน หรือว่าไปชิมไปช็อปไปเที่ยวที่ไหนเนี่ย โปรดติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบาย
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กด subscribe ด้วยนะครับ เมษามันหน้าร้อนแต่เวลาเธออ้อนอ่ะมันน่ารัก มันน่ารัก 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 มันน่ารัก
นักร้องค่ะ อันนี้มือกลอง อันนี้กลองชุด อ่า ทอมบ้าค่ะ
สองสามปลาฉลามขึ้นบก สี่ห้า ปลาหมึกยัดไส้ I am sorry
ที่หัวใจ I am เจ็บใจปล่อยหมาตัวนี้